ตอนนี้ผมต้น ซี อาร์ ครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด gtasan online เซิร์ฟ Baby roplay City ครับ ก็วิธีการโหลดก็ให้เข้าลิงก์โหลดใต้ล่างคลิปผมเลยนะครับ นี่ครับลิงก์โหลดกดเข้าไปหนึ่งที Google Chrome หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะ ก็จะมียินดีต้อนรับ ก็จะมีระบบแต่งรถทับทับทับน่าจะทับแต่งรถหรือเปล่านะ นี่เยอะแยะเลยนะครับ จะมีดาวน์โหลด เอ พี เค แบบไม่มีไมค์กับดาวน์โหลด เอ พี เค กับดาวน์โหลด เอ พี เค แบบมีไมค์ครับโปรดใส่หูฟังในขณะที่เล่นอยู่ ห้ามเปิดไมค์รบกวนผู้เล่นคนอื่น ก็โหลดให้ครบสามตัวนะครับ อันนี้จะเป็น เอ พี เค โหลดไป Data กดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า Data กับ โอ บี บี ผมโหลดมาแล้วนะ นี่โหลดให้ครบทั้งสามตัวเลยนะครับ เมื่อเราโหลดครบแล้วก็ไปแตกไฟล์กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนสอนแตกไฟล์นะครับ ตอนนี้ก็โหลดครบสามตัวครับ วิธีการติดตั้งขั้นตอนแรกเรากดหนึ่งทีครับ กดตัวบนสุดนะ รอแล้วก็กดคำว่าติดตั้งไปครับ โอเค แล้วก็รอมันติดตั้ง เอ พี เค ให้เสร็จก่อนนะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็จะมี Data และ โอ บี บี ครับ กดเสร็จครับ ต่อไปเป็น Data กดหนึ่งทีกด Extract here ครับ ตัวที่สอง Data กับ โอ บี บี มันจะแตกไฟล์นานหน่อยครับ ผมขอตัดคลิปไปตอนที่แตกไฟล์ Data เสร็จก่อนนะครับ ก็แตกไฟล์ Data เสร็จแล้วครับ ให้เรากดเข้าไปหนึ่งที กดแช่ตรงคำว่า com dot rockstar game กด cut ครับ กดจุดสองจุด แล้วก็จุดสองจุด Android Data กดปุ่มสีเขียว มุมขวาล่างครับ อ่า กดจุดสองจุดกลับไปในไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะ แล้วก็แตกไฟล์ com dot rockstar game obb ครับ กดหนึ่งที กด extract here ตัวที่สอง แต่ โอ บี บี นี่จะนานหน่อยนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่แตกไฟล์ โอ บี บี เสร็จเหมือนเดิมนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้ผมก็แตกไฟล์ โอ บี บี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ให้เรากดแช่ตรง com dot rockstar เหมือนเดิมเลย กด cut กดจุดสองจุด Android รอบนี้เป็น โอ บี บี เลยนะครับ กดกดแล้วก็ขอไปครับ แล้วก็กด โอ บี บี เหมือนเดิมเลยนะครับ กดปุ่มสีเขียวเพื่อวางเลยนะฟึบก็เรายังเข้าเกมไม่ได้นะครับ ให้เราเข้าไปในแอป อาร์ เอส ก่อน กดที่เก็บข้อมูลภายในเลยนะครับ แล้วก็รอโฆษณาแป๊บ กดเข้าไปในคำว่า Android Data อ่า com rockstar game file samp นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ setting ini เรากดเข้าไปหนึ่งทีครับ กดมุมขวาจุดสามจุดมุมขวาครับ กดแก้ไข นี่แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้เลย อ่า ผมจะเปลี่ยนเป็นอ่า ต้น ซี อาร์ นะ เอาชื่อที่มันไม่ซ้ำใครครับ เห็นเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กดออกนะ มันจะ นี่เดี๋ยวผมเข้าไปทำให้ดูใหม่ ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดออก แล้วก็จะมีขึ้นให้เรากดคำว่าใช่นะครับ แค่นั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะมีให้เช่ารถนะครับ ให้ทับเช่ารถไป แต่ว่าเริ่มเกมมาเขาจะให้เงินที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ แต่ผมอ่ะ เมื่อกี้ผมหลุดเน็ตมันปิง ก็เผลอซื้อมอไซค์ เอ้ย เช่ามอไซค์ chopper ไปแล้วราคาพันสอง ก็เลยเหลือสามร้อย ตอนนี้ก็จะมีอ่าทับ เอ ที เอ็ม นะครับ เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นี่สมัครบัตรเครดิต ใส่บัตรเครดิตอะไร แล้วก็เด็กใหม่ก็สามารถทับของขวัญเพื่อรับอ่า nrg ห้าร้อย ได้นะครับ เอาไว้ทำงานนี่ก็ทับของขวัญได้เลย อ่า ก็จะมีอ่า nrg ห้าร้อย เราจะทับ อี เอ็น หรือกดปุ่ม N ก็ได้นะครับ นี่เลย แล้วก็ได้อ่ามอไซค์มาแล้วนะ แล้วผมจะพาไปอ่ะทำงานแล้วกันนะวันนี้ อันนี้ผมก็นั่งภาคนะครับ เพราะในเกมมันเป็นอ่ะไมค์อันเดียวเนาะ นี่ก็จะมีอ่าสถานที่ต่างๆ งานถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้นะ มีเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โห อ่า ก็จะมีอาชีพมาใหม่ครับ เป็นอาชีพอ่าฟู้ดแพนด้า นี่แล้ววันนี้ผมจะไปทำฟู้ดแพนด้าให้ดู โอเคขับไปเลย ขับไปครับ โอ้ชนชน ผมรู้สึกว่ามันขับแรงจริงนะมอเตอร์ไซค์คันเนี้ย โอ้โห ติดเลย ขับไปครับ แรงมากเลยนะ มอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ถึงที่ส่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ส่งพิซซ่า เอ้ย ฟู้ดแพนด้านะครับ ก็ให้เรา จริงๆให้เราขึ้นไปก่อนเนาะ แต่ว่านี่ผมไม่รู้ไง นี่เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ได้แล้ว นี่ก็รอสักครู่เขากำลังค้นหางานให้นะ แต่ผมก็ยังไปกดปิดหน้าต่างนะ ตอนนี้คนเล่น ยี่สิบสาม คนเลยนะครับ ตอนนี้สี่ทุ่มเนาะ อ่า เนี่ยตอนแรกผมก็คิดเข้าใจว่ามันบั๊กนะครับ แต่ว่าเราต้องไปอ่ะสมัครงานอีก มุมนึงก่อนนะ ไอ้ตรงที่เราไปสมัครผิดตอนแรกอ่ะ อ่า นี่ผมก็เข้าใจผิดนะ ตอนแรกก็นึกว่าบั๊กซะละ นี่เราก็มาตรงนี้ก่อนนะ แล้วเราก็กด N นะครับ ในที่งานฟู้ดแพนด้า ทีนี้เราก็ขึ้นมอไซค์ได้เลย โอเค กด N แล้วเราก็ไปกัน โอเค ไปเลย ขับไปเรื่อยๆครับ มัน มันไม่ได้ไกลเลยนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่ถึงแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ โอเค ถึงแล้ว ก็จะได้อ่าเงิน สองร้อยสามสิบห้า อี เอ็กซ์ พี บวกสองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องต้นเสียนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็